สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุขุมสักคนอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่า ทำไงไม่ให้อ๊อก โอยยังไงไม่ให้อ๊อก แม่แม่แม่หนูอมเขาว่าหนูอมคือจังอัน <laughs> บ่เว้าดอก ว่ากูสิขายไหน ว่ากูสิว่าแม่คือเอาหนูไปรีวิว เว้าหยังก็บ่ได้เครียดไปคือสิตาย ตัวนี้นะคะไปคิดว่าในความรู้สึกของไปนะคะการเวลาเราโอยคมก็คือเวลาเราเอาเข้าไปในคอทำไมเราถึงจะอ้วกเพราะว่าหนึ่ง ขนาดอาจจะ มันลึกเกินไป มันสิน้อยสิแย่กะซามันสิหักได้เบิดละคนนะ ไม่เอานิ้วก้อยแย่เขาข้อนี่ก็หักคือกันจิสิไปสิว่าเอ้ย กูกดหัวมันใส่ก่อนนะให้มันหักแล้วกูจะได้รู้แบบว่า ฉันนี่แหละผู้ชนะฉันนี่แหละ คนใครโยย คนโคยใหญ่เย่ไม่ใช่ค่ะอีดอก บักลาบ่แม่นแบบนั้นลูก เขาข้อแข็งนิ้วก้อยเขากับข้อแข็งข้อแข็งคือข้อแข็ง บ่ได้เกี่ยวว่าหำตัวใหญ่เด้หนู บ่ได้เกี่ยวว่าหำตัวใหญ่เลยยามเขาข้อแข็งอ่ะ เขากินน้ำหลายๆเขาก็สิหักเขาก็ข้อแข็งได้คือกันแค่น้ำนี่แล้วไอ้เล่นี่ เขาข้อแข็ง ตัวใหญ่คิดว่าฉันคือผู้ชนะไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะหนูคิดใหม่ลูก เวลาเขาข้อแข็งเนี่ยเวลาเขากดหัวเขาใส่นะคะข้อแข็ง เขาข้อแข็งก็คือเป็นอย่างเขาคือข้อแข็งเขาเสรินหน่ะ บ่เฮากับเขาแต่เขาบ่กดหัวนี่ทำเป็นเอาหัวซุบเข้าไปลึกๆคือว่าเขาเป็นคนเสรินหน่ะ เขาเป็นคนแบบอยากลื่นบ้านลื่นเมืองอยากโชว์สเต็ปว่าเฮานี่เก่งเลิศ แบบบ่มีไปสู่ได้เลยเฮาก็เอาเขาไปในข้อลึกๆเฮาก็สิหัก เพราะความเสรินหนาของเฮา เฮาเริ่มเสรินหนาแล้วได้สังเกตบ่ บัดนี้เฮาพ่อเขาไปปุ๊บถ้าสมมติเขาคมหัวเฮาเรารู้สึกได้เลยถ้าเวลาผู้ชายจับหัวแล้วปุ๊บเขากั้นหายใจเลย มันจับหัวข่อยปั๊บข่อยสิกั้นหายใจ กั้นหายใจไปยัง เอากั้นหายใจนุกกระตายตัวแม่เอา10 วินาทีขาดออกซิเจนนึกว่าขาดใจตายหาหรอกเวลาเขาจับหัวเราปุ๊บเรากั้นหายใจก่อนเรารู้แล้วว่า what gonna happen เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น จับหัวปุ๊บเรากั้นหายใจก่อน ยิ่งลึกอ่ะถ้าเฮาบ่กั้นหายใจอ่ะเข้าใจบ่ถ้าเฮาบ่กั้นหายใจเฮาสิอ้วกและหายใจบ่ได้เฮาสิพังงาพังงาคือเฮาสิตายน้ำ เธออย่าตายย่ำโอยคมเด้ออายคน เธออย่าตายนะ เธออย่ากั้นเธออย่าตายนะ ฉันอายคนทำไมผู้ชายถึงบอกรักเราไว เข้าเรื่องค่ะ เขาบอกรักเขาไว้เพราะว่า ในหน้าที่นั่นเขาก็อาจจะฮักเขาอีหลี เขาบ่ได้หลอกเขาดอก แต่ว่าเขาอะแค่อยากให้เขารู้สึกว่าเฮาเนี่ย เขาวิน จริง ๆ มันไม่ได้ใช่ความรักหรอก มันเป็นการว่าเราเข้าวิน เราคุยถูกคอกับคนอื่น เราบอกว่าอาจจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึง แต่มันไม่ได้ความรักหรอก เวลาผู้ชายบอกรักอ่ะ อย่าพึ่งค่ะอย่าเยอะ อย่าเยอะ มึงอย่าไปคิดฝันหวานว่าเขากำลังขอเราแต่งงานไม่ใช่ ผู้ชายไม่ได้ถูกโปรแกรมมาให้เรามาเพื่อที่จะรักเรา ผู้ชายเขาไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรหรอก เขาไม่ได้มองถึงอะไรเยอะแยะ สังเกตนะ อาจจะไม่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่นะ มันแค่พูดไปเฉยๆ พูดไปเพราะว่าชอบเรามากในช่วงนั้นๆเฉยๆ คือการที่ว่าทำไมเขาบอกทำไมเขาถึงทำประหนึ่งว่าเราเป็นคนสุดท้าย จริงๆเนี่ยจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยเขาเจ้าอะในโปรแกรมในหัวของเขาเจ้าในความเป็นธรรมชาติของเขาอะเขาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาฮักเขาดอก แค่ว่าบนโลกใบนี้มันมีผู้ชายกับผู้หญิงซื่อๆมันได้มาโคจรเจอกันเฉยๆเขาบ่ได้เขามองผู้หญิงอะมันก็คล้ายๆกันไปเบิดอะคล้ายๆเขาเป็นชมทุ่งดอก ดอกลีลาวดีดอกลาเวนเดอร์ มันก็เป็นทุ่งไปคือกันไปเบิดล่ะ มันไม่ยังพิเศษเกินกันดอก แต่ว่าแค่ว่าเฮาปิ๊งกันเฮาเกสรเฮาปลิวลงมาหาเขาพอดี มันก็เลยทำให้เฮารู้สึกว่าเฮาเนี่ย เป็นคนพิเศษแล้วก็เป็นคนสุดท้าย จริง ๆ มันก็อาจจะใช่ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่ เฮาก็เลยบ่ต้องไปคิดหลายดอกยามเขาอยากอันนั้นเฮาลงทุนกับเฮาอย่างมากๆเฮาบ่ต้องไปฟังคารมคนหลายดอก คนที่เขารักเราเขาจะต้องวางเงินให้เรา อันนี้ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้แบบว่าแบ่งชนชั้นหรือว่าหน้าเงินหรือว่าอะไรนะ ถ้าคนที่เขารักเราอ่ะเขาจะวางเงินเราเลย วาง400 500ก็ยังดี400 500เขายังคิดถึงว่าเขาสิกลับบ้านจั่งใดให้ค่าแท็กซี่เฮาก็ยังดี400 500เธอไปแล่นใหม่นั่นเขาให้300 400เธอก็แฮปปี้แล้วอ่ะแค่นั้นแหละถ้าผู้ชายมันฮักเฮาน่ะอย่าไปฟังคำเว้ามันหลาย มันสิเว้าหยังก็ได้ เพราะว่าคำพูดน่ะใครๆก็พูดได้ เหมือนเราอ่ะเรายังพูดได้เลย แล้วบอกรักคนนั้นคนนี้เราก็เป็นงั้นอ่ะ เราพูดไปเฉยๆอ่ะเข้าใจไหมอ่าฮะแต่ว่าการที่ว่าถ้าเขาจริงใจกับเราเนี่ยเขาไม่เทเราง่ายๆหรอก เขาเทเราง่ายๆบางครั้งเขาหายไปอย่างเงี้ยเขาไม่ได้จริงใจกับเรา เขาก็แค่ พูดกับเราแก้เหงาอะไรทำนองนี้เฉยๆนะ ถ้าเขาจริงจังปั๊บเนี่ยเขาลงทุนเลยเขาบ่ได้ยากเลย เพื่อนตุ๊ดอยากมีผัวแพทย์ทำไงคะแม่ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใครเป็นผัวทั้งนั้นแหละค่ะ เว้นแต่ว่าเรากับเขามันเหมาะกันไหม ไม่ใช่ว่าเธออยากได้คนนั้นคนนี้ไปเป็นผัวแต่เราอ่ะ คุณสมบัติไม่ให้ ไม่ผ่านเขาอาจจะชอบ อีกแบบนึงแต่เราตุ้งติ้งตุ้งติ้งเขาอาจจะไม่ชอบดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดอย่าไปมโนอยากได้คนนั้นคนนี้เป็นผัวมันไม่ลงตัว สิ่งที่จะลงตัวที่สุดคือเอาคนที่เขาชอบเราและรสนิยมแบบเรา ศีลเสมอกันกับเรา อันนี้จะไปได้ง่ายนะคะอันนี้อยากสนับสนุนให้ทุกคนเลือกแล้วก็ไม่เป็นการเฮิร์ตตัวเอง อันไหนที่มันช้ำใจเกินไปเราจะไม่ทำ เราอย่าไปฝืน เห็นไหมคะอันนี้คือป๋าเขาสอนไว้ป๋าที่ดูไบเขาจะสอนไว้ว่า เราให้รู้พอประมาณเรา แล้วเราสังเกตว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้มีใจให้เราเลยนะ เขาแบบแม่งคนละโลกกับเราเลยอะ ให้เราอะ บอกลาเลยเราไม่ต้องไปพยายามทำอะไรเยอะแยะมันเหนื่อย และพลังงานเราจะลด มันไม่ดี เราจะต้องให้กำลังใจตัวเองว่าเราก็มีดีนะเราพยายามแล้วนิดนึง พยายามได้สัก 20-30% ก็พอนะคะเอาพอหอมปากหอมคอเวลาเราตามง้อผู้ชายหรืออะไรเงี้ยเราทำไปพอประมาณก็พอนะคะถ้าเกิดมันไม่ work เขาไม่ตอบรับเราเขาไม่ต้องการเราเราไม่ต้องไปต่อเราจะเหนื่อยนะคะเราจะเหนื่อยเราต้องให้กำลังใจตัวเอง ตรงนี้ไม่ work ย้ายที่ มีผู้ชายอีก400,000 ล้านคนรอเย็ดเราอยู่ ฉันบอกหลายครั้งแล้วอกหักอย่าไปคิดเยอะ ทำใจพอประมาณ มีคนที่ต้องการเราอยู่อีก400,000 ล้านคนค่ะ เลย ก็คืออยากให้สมหวังกันนั่นแหละ แต่ว่า ก็ใจคนมันไม่เท่ากันนะก็ต้อง ข้อพ่อเข้าใจถ้าพ่อเข้าใจได้อยู่โอเคจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวมีติดธุระต่อนะคะ เอางี้เอาเป็นว่าให้กำลังใจตัวเองไม่ต้องไปคิดเยอะถ้ามันไม่ดีพรุ่งนี้คิดใหม่แต่งตัวสวยๆ แล้วก็ออกไปข้างนอกใหม่ มีคนอีกมากมายรอเราอยู่อันไหนที่มันไม่อร่อยก็ทิ้งไป อันไหนที่ ทำให้ เราหดหู่ Say goodbye เลยเสียเวลาเวลาชีวิตมีน้อยมาก นะอีกหน่อยเราก็40-50แล้วอะมันตายแล้วนะ อาจจะสวยอยู่แต่กำลังใจไฟมันก็มอดไปเรื่อยๆขนาดเราอายุตอนเนี้ยนะวันเนี้ยเรายังมอดขนาดนี้เลยไฟในซวงเราเนี่ยมันมอดดับขนาดเนี้ย แล้วปีหน้ามันจะยังไงถ้าเรายังอยู่อย่างเงี้ยอยู่อะนะคะ มันไม่ไหวนะเอารีบเลยเอาพวกเนี้ย เสื้อผ้าใหม่ๆโละตู้เสื้อผ้าโละทิ้งซื้อเสื้อผ้าใหม่ ทำขึ้นใหม่ไปทำสวยๆอีหยังบ่เคยเฮ็ดกับไปเฮ็ดสวยๆเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนสีเล็บ เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนอะไรได้เปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนสถานที่ สมมติว่าเราอกหักเรารู้ว่าผู้ชายจะไปสถานที่ตรงนั้นเราไม่ต้องไปเสนอหน้าที่จะไปรอเขาไม่ต้อง เราอย่าไป วิ่งตามผู้ชายตอนที่เราไม่สวยตอนที่เราอกหักตอนที่เราเฮิร์ตเราอย่าวิ่งไปตามเขามันดูน่าเกลียดสมมุติว่า ผัวทะเลาะกับเราแล้วเขามีคนใหม่แล้วร้องไห้ฟูมฟายถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายเราเห็นผู้หญิงร้องไห้ขนาดเราไม่อยากเย็ดนะ อ๋อฮะ เห็นหน้าส้มๆเนี่ยโอ๊ยแบบมาสคาร่าเลอะเคลอะเนี่ยผู้ชายเขาไม่อยากเย็ดเรา เราอย่าโชว์ตอนที่เราไม่สวย ถ้าเราอกหักเราเฮิร์ตเราอย่าไปโชว์หน้าเรา เราจิตใจกำลังใจเราหดหู่เราอย่าออกสาธารณชนเราเก็บกักตัวก่อนทำตัวฟื้นฟูจิตสภาพจิตของเราก่อน ฟื้นฟูตัวเองก่อนให้ตัวเองมีกำลังให้กินอาหารอยู่ดีนอนหลับถ้าเรานอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับใน 3-4 วันเราอย่าออกบ้านไม่ต้องไปเจอใคร อ๋อเจอก็มีประโยชน์เขาเจอเราเขาเห็นเราเขายิ่งดีใจว่าโอ้โหกูทิ้งอีเนี่ยไปสบายใจแล้วดีแล้วโอ้ดูสภาพอย่างนี้ดูไม่ได้เลยไม่อยากซี่มาแล้ว นะดังนั้นไม่พร้อมกายไม่พร้อมใจไม่พร้อมอย่าออกบ้านไม่ต้องไปเจอเขาเขาไปกินร้านอาหารร้านนี้ประจำไม่ต้องไป รอวันหนึ่งโอเคเราสวยเรามีคนใหม่แล้วค่อยๆออกไปไม่มีปัญหานะคะเราอย่าไป เว่นเวออะไรให้มากผู้ชายมันก็เล่นตัวไปอย่างนั้นแหละ ผู้หญิงก็เล่นตัวสมมติทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละถ้าเกิดเขาเล่นตัวก็ปล่อยให้เขาเล่นไปก็ไม่มีการชนะไม่มีการอะไรหรอกแต่เป็นการให้กำลังใจตัวเองดูใจดูแลตัวเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะโอเคโอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามขอเป็นกำลังใจทุกคนเอาให้มันสดใสเลยเห็นใช่ไหมทำไมฉันต้องสดใสตลอดไม่ใช่ว่าอะไรนะเวลามันเอาให้กูจะแก่แล้วอ๋อฮะ กูจะแก่แล้วไม่ซี่กูวันนี้กูก็ต้องหาคนใหม่ กูก็ไม่ได้ไปรอโคยเดียวหรอกนะ อ่ะฮะ เห็นฉันเป็นอย่างนี้ฉันก็มีหัวใจฉันก็รักจริงบ้างมันก็เป็นบางเวลาที่เราเจอคนจริงใจหรือว่าเราจะจริงใจกับใครสักคนหนึ่งแต่ในเมื่อบุคลิกเราเป็นอย่างนี้เราอาจจะดูเหมือนคนไม่จริงใจอะไรมันก็เป็นเวรเป็นกรรมเรานี่แหละเรารับได้แต่ในฐานะที่ว่าโอเคเราถ้าเกิดเราไปจีบคนไหนแล้วมันไม่สานต่อแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรก็แฟร์ๆก็คือคนไม่อยากเย็ดเราอะมึงจะเอาไงวะ อะมึงจะบังคับไปเขาสีมึงวะ อุ้ยโพดโพ ไม่อยากซี่คือไม่อยากซี่ไม่อยากเย็ดคือไม่อยากเย็ด คนเรามันจูนกันแค่นี้เขาไม่อยากไปต่อกับเราจบ สนับสนุนโดยมาดามไปรยาสปาจิ๊มิ เครื่องในแห้งเหี่ยวข้าวตกขาวทุกสิ่งทุกอย่าง สีลาวาฟินผู้ชายรู้สึกเจ็บ กับวงเขาผู้ชายรู้สึกเจ็บอวัยวะเพศของเขาเพราะว่าเขามีอะไรกับเราข้างในเรายังไม่พร้อมเขามาสะกิดเราเร็วเกินไป สะกิดเราตอนตีหนึ่งตีสองเราไม่พร้อมใจให้ ใจมันได้ ใจมันไป แต่จิมมี่ ไม่อำนวยก็จบค่ะอย่าไปซี่ซี่แล้วฟาวเด้าแล้วเขาหนี อย่าหาทำเอาไปค่ะหยดใส่หน่อแตกสัก1 ถึง 2 หยด ก่อนขึ้นเตียง10 นาที ก่อนที่คุณจะเซิง10 นาทีคุณหยดอันนี้ลงไปในหน่อแตกคุณจบ มีอย.มีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ คือทาได้ทาแล้วเลียได้ไหมเลียได้ถ้าวันนั้นเธอรู้ว่าเขาจะเลียเธอทาข้างนอกนิดเดียวเน้นข้างในให้มันฉ่ำชุ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลชวนหลงไหลขออะไรผู้ชายให้หมด เอาไปของแม่ไปรยาแถมสูตรโอยคม ขั้นเทพไอ้ตรงเนี้ยสปาจิมี่สับแตดหลอกก็คือ เราไม่เงียนเราไม่มีอารมณ์หรือว่าจิมี่เรากลวงโบ ไม่พร้อมทำงานจิมี่แห้งมดลูกแห้งตกขาวคันคาวหลวมออกลูก10 คน สวดจึงเสียสวดงานนะเสียห่อนี่ไปท่าแล้วผู้ชายเขาจะงงว่าทำไมเราอายุ70อ่ะแล้วเราจะมีน้ำอ่ะเขาจะงงตายห่าเลย แล้วเราก็บอกเขาว่าก็คุณไงทำฉันมีอารมณ์ปกติหีฉันแห้ง ใครบอกเขาแบบนี้แหละ ปกติหีฉันแห้งฉันอยู่กับคุณในคุณเห็นไหมคะมันฉ่ำไปหมดเลยอันเนี้ยใช้เอาแต่ตอแหลนะคะ เวลาให้แต่ตอแหลนี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ2 หยดเอาไปเลยมีอย.มีอย.มีทุกสิ่งทุกอย่างส่วนผสมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ เอาไปค่ะ จะส่งทุกวันพรุ่งนี้ก็ส่งตอนบ่ายแล้วก็ถึงมือในไม่เกิน2วันนะคะถึงมือแน่นอนแล้วก็รับสูตรโอยคมขั้นเทพคนไหนซื้อขวดต่อไปขวดที่2หรือขวดต่อไปได้สูตรนวดขั้นเทพนะคะ7หน้ากระดาษ A4 6หน้ากระดาษ A4 การนวดการเล้าโลมผู้ชายนะคะทำไปเถอะอะไรมันดีซี่ตั้งทีให้ดีไปเลย ซี่แล้วฟาวซี่แล้วเน่าแล้วเขาหนีอย่าหาทำอายเขาเขาจะเอาเราไปรีวิวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะขอให้ทุกคนสมหวังนะคะไม่สมหวังก็ไม่เป็นไรมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดมนต์เยอะๆมีกำลังใจดีไม่ต้องไปง้อใครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ